ก็เรียนเชิญนะครับใครที่ยังไม่รีบรับนะครับอ่ามาถ่ายรูปกับน้องไว้เป็นที่ระลึกนะครับอ่าถ่ายรูปในลูกผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อ่าหนึ่งสองสามครับ รูปครับหนึ่งสองสาม โอเค หนังหมดระดับดีกับเล่นนะ
เอฟ ซี ดังเบนะครับน้องๆเป็น เอฟ ซี ของน้องปุ๋ยนะครับติดตามผลงานตลอดให้กำลังใจตลอดนะครับอ่าช่วยทุกคนนะครับอ่าช่วยทุกคนนะครับก็ขอบคุณน้องปุ๋ยเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความกรุณากับแฟนเพลงกับเอฟซีนะครับ
วิดีโอนะครับได้ครับ อันนี้เป็นวิดีโอครับ เดี๋ยวนะพี่อ๋อไม่มันมันมันเป็นไอ้เขตร่องหวี
อ่าครับ ก็ทีมงานก็มีความน่ารักทุกๆท่านนะครับที่ให้ความสำคัญนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับขอขอบคุณน้องปุ๋ยเป็นอย่างสูงที่มาให้ความสุขกับคน อำเภอผาชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
โอเค มาเลย
ครับไม่ต้องรีบนะครับคิวยาวไม่เป็นไรนะครับเราเข้ากันมาแล้วก็อย่าต้องถ่ายรูปนะครับน้องปุ๋ยน้องก็เหนื่อยนะครับแต่น้องก็ยังให้ความเมตตากับ
โอเคครับ ต่อไปเลยครับ
เอฟ ซี นะครับให้ความเมตตากับ เอฟ ซี ของเรานะครับขอขอบคุณมากๆนะครับครับน่ารักนะครับ
อ่าหนึ่งสองสามครับอีกรูปจ้าหนึ่งสองสาม
น่ารักนะครับ มีความใกล้ชิดกับแฟนเพลงนะครับน้องปุ๋ยมีความ
โอเคครับผมเดี๋ยวตรงนี้เลยครับ
ใกล้ชิดกับแฟนเพลงนะครับให้ความเมตตาให้ความรักทุกๆคนนะครับนี่ถ้าเข้าคิวพันคนก็ใต้พันคมนะครับอ่าที่ว่าก็ขอบคุณ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าหนึ่งสองสามครับ อีกรูปจ้าหนึ่งสองสาม
น้องปุ๋ยเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ความเมตตาให้ความอนุเคราะห์กับ
โอเค
เอฟ ซี ให้ความอนุเคราะห์กับแฟนเพลงนะครับขอขอบคุณน้องปุ๋ยเป็นอย่างสูงนะครับครับ
อ่าหนึ่งสองสามครับ อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
อยากกอดกอดนะไม่ได้กอดนะเอานะ
โอเค
กอดกอดแต่นะอ้อมอ้อมนะ
นี่เลยครับ
บอกว่าถ้าไม่ได้กอดไม่ได้อ้อมไม่รู้ได้กอดได้อ้อมต่อได้นะ
ตรงนี้นะ
อ่าน่ารักนะครับ
อ่าหนึ่งสองสามครับ
อ่ากอดอ้อมน้องปุ๋ยกอดนะครับ
อีกรูปครับหนึ่งสองสาม
อ่า
โอเค
โอเคนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับอ่านี่ก็เป็นเพลง เอฟ ซี นะครับให้ลูก
อ่าหนึ่งสองสามครับ
ให้แฟนเลี้ยงลูก น้องบ้านเรานะครับเอาละทำลูกทำนะต้องทำนะห้องได้ห้องนะกอดได้กอดนะ
อีกรูปครับ หนึ่งสองสาม
อืมโอเคนะครับขอบคุณน้องปุ้ยเป็นอย่างสูงที่ให้ความใกล้ชิดกับ
เดี๋ยวผมขออีกรูปนะหนึ่งสองสามครับ
เอฟ ซี ของเรานะครับอ่าขอบคุณมากอ่านี่ภรรยาของสอทอในเทศบาลลาวนี่กับ
โอเค
เอฟ ซี อย่างแรง
อ่าหนึ่งสองสามครับ
น่ารักแรงนะครับกอดกอดนะห้องห้องนะพี่ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากถ่ายรูปนะครับต้องขอบคุณ
อีกรูปครับหนึ่งสองสาม โอเค
ทีมงานของน้องปุ้ยด้วยนะครับที่ ครับเรียนเชิญนะครับจะใต้เดียวใต้หูได้หมดนะครับเตรียมกองใต้รูไว้ให้พร้อมนะครับเตรียมกองใต้รูไว้ให้พร้อมเราก็ไม่ได้อ่าเห็นไหมล่อแรงนะครับไม่รู้ใครล่อว่ากันเลยดิ
อ่าหนึ่งสองสามครับ อีกรูปครับหนึ่งสองสาม โอเค
โอเคนะลูกนะครับอย่าดื้ออย่าซนอย่าทำให้ปัญหาเกิดขึ้นก็ถือว่ามีความสุขนะครับนะมีตุ๊กตาทุกคนด้วยนะครับอ่า
อ๋อผูกไว้เลย มันมันเป็นอะไรอ่ะอันนี้มันเป็นตุ๊กตาไว้ห้อย
อืม
มันมันมัน
อ้าวอ่าพี่
หนึ่งสองส
มีความเป็นกันเองมากนะครับมีความเป็นกันเองมากเป็นคนน่ารักมีอัธยาศัยดีนะครับปกติเราติดตามน้องปุ้ยเราก็จะรู้อยู่แล้วเป็นคนที่มีจิตใจ จิตใจดีแม้แต่เราเห็นการสัมผัสหรือเราเห็นการที่จะออกใน TikTok หรือว่าทางทีวีนะครับน้องปุ้ยจะเป็นคนที่มีเหตุผลเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีตลอดมานะครับ บุคคลเหล่านี้เราต้องสนับสนุนนะครับน้องปุ้ยไปที่ไหนเราก็ต้องติดตามกันนะครับต้องดูแลน้องเขาเพราะน้องเขาก็ จิตใจเป็นคนดีนะครับกับ ให้สวยนะเออยิ้มหน้าน้องปุ้ยไม่ได้มาทุกวันนะปีหน้าไม่รู้คิวว่างไหมนะน้องปุ้ยอ่ะ ครับเอาใต้เลยลูกใต้กันทุกคนนะครับโอ้คิวอยู่ตึงปากทางวัดเลยจะป่าลำบากนะ ครับก็เรียนเชิญนะครับใครว่างก็มาอยากจะจับผาเป็นที่ระลึกกับนักร้องนะครับกับนักร้องน้องปุ้ยวง L.กฮ. นะครับเราเองมีงานมีการก็แนะนำกันนะครับแนะนำมามีน้องปุ้ยเป็นคนน่ารักเราเองถ้าเขาอยากติดต่อวงนะครับถ้าไม่รู้ติดต่อตรงไหนนะครับ การลองติดต่อใน TikTok ติดต่อในเพจของน้องปุ้ยได้นะครับเพื่อเราจะมีงานที่ไหนนะครับงานบวชงานแต่งนะครับก็ ต้องดูในเพจของน้องปุ้ย L.กฮ. ได้นะครับน่าจะติดตามไม่ยากนะครับอ่าขอบคุณมากๆนะครับ เอฟ ซี ทางไลน์นะครับที่เข้ากันมาแล้วก็ได้อ่าต้องขอบคุณน้องปุ้ยด้วยน้องปุ้ยได้เสียสละเวลานะครับอ่าเวลาของเราก็เที่ยงคืนแล้วนะครับอย่างเริ่มไม่มาแล้วนะครับก็ยินดีนะครับน้องปุ้ยยินดีที่จะจับผาไปกับเราทุกๆคนนะครับ มีโอกาสได้ใช้กันไว้เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นตัวอย่างให้กับเรา
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณน้องปุ้ยเป็นอย่างสูงที่ให้ความสำคัญกับ เอฟ ซี ป้องพี่ๆน้องๆในอำเภอท่าชนะนะครับรวมด้วยที่บ้านที่สะอาถ่ายรูปให้เรียบร้อยนะครับเราเองก็จะต้องไม่ ลำบากในการถ่ายรูปนะครับก็เรียนเชิญนะครับใครที่ยังว่างอยู่ก็มาถ่ายกับน้องเขานะครับน้องอัธยาศัยดีมากน่ารักมากนะครับเป็นคนจิตใจดีอยู่แล้วก็เราติดตามน้องเขานะครับน้องก็จิตใจดีตลอดถ้าใครได้ติดตาม ใคร ใครได้ติดตามเอฟติดตามในทางการสัมภาษณ์หรือว่าติดตามทาง TikTok ของน้องปุ้ยนะครับน้องปุ้ยก็เป็นคนบ้านเรานี่แหละเป็นคนทุ่งสงนะครับเป็นคนทุ่งสงนะครับเป็นคนทุ่งสงแต่งเพลงเองนะครับเป็นคนแต่งเพลงเองออกจากหัวใจตัวเองตลอดเพลงที่ร้องนะครับขอบคุณน้องปุ้ยเป็นอย่างสูงนะครับทุกคนรักน้องปุ้ยนะครับที่มาทุกคนรักน้องปุ้ยนะครับ ทุกคนรักรอให้ความ ใกล้ชิดกับทีมงานนะครับอ่าโอเคนะครับ
หนึ่งสองสาม
นี่ก็ ล่อพอๆกันนะครับอ่าโอเคนะครับนี่น้องนี่ก็อ่าคนได้รู้ก็เป็นเด็กยุสร้างเจ้าอำเภอผาชนะก็เป็นน้องที่เป็นคนน่ารักนะครับเป็นคนใจกุศลนะครับเขาก็อยู่กับสร้างเจ้าอำเภอผาชนะมาตลอดนะครับ
โอเคต่อไปเลยครับ
ครับเรียนเชิญนะครับเก้าคิวมาได้เลยนะครับไอ้ทำไรทำหน้ากอดกะกอดหน้าห้องกะห้อง ทำไรได้ทำนะเราไม่มีโอกาสได้ทำนะเออทำและทำได้แค่ไหนทำเอา ครับปริสิทธิธารามนะครับอ่าต้องขอขอบคุณครูอ่าน้องปุ๋ยแล้วนะต่อไปวัดไม่รู้มีโอกาสได้มาไหมต้องจองกันเป็นปีแล้วเราอ่ะอืม
อีกรูปครับหนึ่งสอง
นี่ก็ถือว่าเป็นนักร้องที่ให้ความสำคัญกับ เอฟ ซี นะครับแต่ส่วนหนึ่งสำคัญคือน้องก็น้องปุ้ยเป็นคนจิตใจดีนะครับเป็นคนที่จิตใจดีดูแลพ่อแม่เราถ้าติดตามน้องปุ้ยเราจะรู้นะครับว่าน้องปุ้ยเป็นคนที่กตัญญูกตเวทีนะครับเป็นคนกตัญญูกตเวทีนะครับเป็นคนน่ารักนะครับเป็นคนที่ให้โอกาสกับน้องๆให้กับสังคมนะครับก็เคยไปเรียนที่โรงเรียนตัวเองทุกๆปีนะครับน้องปุ้ยจะไปเรียนโรงเรียนที่น้องปุ้ยเรียนจบนะครับน้องปุ้ยก็จะคืนให้สังคมนะครับโอเคนะครับก็ต้องให้ช่วยนะครับไม่ได้ได้ท่ายกันทุกวันนะครับเราเองก็ไม่ได้ท่ายกันทุกวันรอปีหน้าแล้วนะเราต้องรอปีหน้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องถ่ายรูปให้เรียบร้อยถ่ายรูปให้ช่วยเราเองก็ต้องถ่ายรูปให้ช่วยกันนะครับ ครับต้องถ่ายรูปให้ช่วยกอดกอดนะอย่าอายนะต้องกอดนะผมรู้ผมกอดหลายปีแล้วนะ ต้องกอดนะเพราะว่าเป็นปัญหาทำเรื่องทำตอนนี้ตอนนี้น้องปุ้ยเป็นคนของเราทำเรื่องทำนะวันนี้เป็นคนของเรานะต่อเช้าไม่รู้อยู่ไปอำเภอไหนจังหวัดไหนนะวันนี้เป็นคนของอำเภอผาชนะนะครับวันนี้เป็นคนของอำเภอผาชนะอ่าเป็นเด็กวัด